Baby monkey bananas, baby monkey bananas, baby monkey bananas, bananas. Mommy monkey bananas, mommy monkey bananas, mommy monkey bananas, bananas.
Daddy monkey bananas, daddy monkey bananas, daddy monkey bananas, bananas.
Grandma monkey bananas, grandma monkey bananas, grandma monkey bananas, bananas.
Grandpa monkey bananas, grandpa monkey bananas, grandpa monkey bananas, bananas.
No more bananas, no more bananas, no more bananas. Yum, yum, yum,
Yum, yum, yum, banana, yum, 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 banana, banana.
yum, yum,
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันอยู่ในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมพับกระดาษ แต่ครูเฟิร์นยังไม่บอกนะคะว่าวันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปพับกระดาษเป็นรูปอะไร เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เดี๋ยวเรามาวอร์มนิ้วมือไปกับเบนยิมเพลง จับหัว จับหู จับไหล่กันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปวอร์มนิ้วมือพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ มาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจังหวะช้าๆกันก่อนนะคะ
จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่
อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นค่ะ
จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่
เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษสี ใบกิจกรรม และก็กาวค่ะ และกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Banana ค่ะ วันนี้นะคะ ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆนั้นไปพับกระดาษเป็นรูปกล้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกตัดกระดาษสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นพับมุมแหลมลงมาและใช้นิ้วรีดกระดาษให้เรียบ สอง พับมุมแหลมขึ้นมาครึ่งหนึ่งของกระดาษและใช้นิ้วรีดกระดาษให้เรียบ สาม พลิกกระดาษและพับมุมแหลมไปด้านหลังตามวิดีโอเลยค่ะ สี่ พลิกกระดาษกลับมาเหมือนเดิมและพับมุมทั้งสองข้างประกบเข้าหากัน ห้า พับมุมแหลมลงมาให้ขนานกันตามคลิปวิดีโอทั้งสองมุมเลยค่ะ และจากนั้นเราจะใช้นิ้วรีดกระดาษให้เรียบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ และเราก็จะได้เป็นกล้วยแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานของตนเองเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำผลงานมาทากาวและแปะลงบนใบกิจกรรมได้เลยค่ะ พร้อมทั้งตั้งชื่อผลงานของตนเองด้วยนะคะ และครูเฟิร์นรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เด็กได้ตั้งชื่อผลงานของตนเองมาด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ครูเฟิร์นขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย